กะสิสืบหน่อต่อยอดไปนะคะ มิฉะนั้นเบิ่งไว้สังเกตไว้ เพิ่นยืนอยู่บนเวทีอันสูงเกียรติแห่งนี้ เพิ่นเฮ็ดแบบใด เพิ่นเดมือจังใด การวางตัวยังไงนะคะ ค่ะ มื้อนี้ลูกเต้าถือซะว่ามาเรียนหนังสือค่ะ เป็นสุดสะแนนกันจักน้อยลูก เอาอันนี้มาร่วมกันเป็นกลุ่ม เพิ่นว่าบ้านหลายบ้านเป็นตำบล ตำบลหลายตำบลเป็นอำเภอ อำเภอหลายอำเภอเป็นจังหวัด จังหวัดหลายจังหวัดเป็นราชธานี หรือเป็นประเทศไทยของเฮา เอาหมอลำมาร่วมกันมื้อนี้แปลว่าจังใด แปลว่ามีความสามัคคีสามัคคานังรวมพลังเป็นหนึ่ง ให้ได้พึ่งกันเด้อศิลปินคนเฮา ให้เจ้าตุ้มเจ้าตอม ให้เจ้าตุ้มเจ้าตอม อย่าลืมเด้อ โอละนอ นวลนวลเอ๋ย และแม่นวางคะเดี๋ยวนี้คะนี้ละเจ้าภูเขาว่านวลนางนี่ ละเจ้าภูเขาว่านวลนางอีสานกลางเหนือตกบกลงทางใต้ ไปลำใส่คนยองลือซาว่าหนึ่งลำไม่ถึงบ่อนเน้นเด่นหูสู่แก่ ลำละบ่มีบ่อนแพ้สิลำแข่งลำงาน ลำถนัดหลายอันหมู่ประชันก่อนโต สี่ลำโสลำสิงลำสิงเดินห้องว่านั่นนา นั่นนา นั่นนา ลำได้หลาย ทำนองจังหวะกาได้ละแม่ละเต้นย้อน เต้นย้อนลำย้อนสู่ตอมลำ นั่นนาได้ทอมว่าเตือน ว่าเตือนละเตือนเตือนเวินบนแล้ว จังวนนำมาเก็บหน่วยก่อนแก้มก่อนสาลับก่อน หลายเตอให้เลยลงวาดยาวลำ นั่นนาละเสลมพัดเป่า พัดเป่าผู้หันละเจ้าใส่แคน หมอแคนเอ้ยให้เจ้าเป่าแล่นแต่แอน แล่นแต่ผู้แล่นแต่แล่นแต่แอน แล่นแต่ผู้แล่นแต่แล่นแต่ละแต่นแต่แล่นต่อยบ่มีถอย มีคา มีคาละพาลำไหลลำไหลลำไหลส่งไหลส่งไหลสร้างนี่ละแม่ นวลนางบ่แม่นหมอขี้เมียง ขี้เมียงมาเตียงแต่คาง เอาล่ะนี่ไผลำขึ้นไผลำขึ้นเดินไปไวไว ไวไว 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 เข้าไปชมป่าไม้เหี่ยวห้วยดอยตันบ่เห็นเดิน ดงดันในโลกสงสาร บ่อนมันทอง ลามันละบ่ละ